สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวสูงวัยใจมักม่วนกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมารวบรวมท่าออกกำลังกายทั้งหมด สิบ ท่าที่เราทำในไลฟ์สดเมื่อเช้านี้นะคะ มาเป็นหนึ่งคลิปยาวๆไปเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ออกกำลังกายง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยใช้เวลาไม่นานบริหารได้ครบทุกส่วนค่ะ เพียงแค่ สิบ ท่าแต่ละท่าเราจะทำอยู่ที่ท่าละ สิบห้า ครั้งและก็เพียงแค่หนึ่งรอบค่ะเพื่อนๆมารู้สึกถึงความเมื่อยความเหนื่อยของทุกส่วนไปด้วยกัน และที่สำคัญอย่าลืมนะคะออกกำลังกายง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยทำเท่าที่ทำไหวทำเท่าที่ทำได้ไม่ฝืนและไม่กดดันตัวเอง ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะค่อยๆได้และค่อยๆดีขึ้นมาเองค่ะเพื่อนๆสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้พร้อมแล้วสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มกันด้วยท่าที่หนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆสควอตบวกกับคราฟเรสนะคะสิบห้าครั้งหนึ่งรอบค่ะ หนึ่ง สอง บริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นขาหน้าท้องและแกนกลางลำตัวรวมถึงน่องของเราไปด้วยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และสุดท้ายค่ะ สิบห้าค่ะ มาต่อกันด้วยท่าที่สองเลยค่ะจะเป็นการทำท่าสควอตนะคะ บวกกับ knee to elbow ค่ะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่าลืมเขม่าหน้าท้องนะคะ เกร็งได้เกร็งเยอะๆไปเลยเจ็ด ลืมก็ นึกขึ้นได้ก็ทำค่ะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะจะได้เห็นผลลัพธ์ สี่ สิบห้าค่ะต่อกันด้วยท่าที่สามเลยนะคะจะเป็นการทำท่าสควอตนะคะขึ้นมาแล้วก็เตะซ้ายเตะขวานับเป็นหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะสิบห้าครั้งรอบเดียวค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ใครไม่ถนัดเตะไปข้างๆก็เตะไปข้างหน้าก็ได้นะคะห้า นี่ก็ได้ค่ะ หก เจ็ด แปด หน้าท้องเกร็งเยอะๆเก้า สิบ อีกห้าที สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และสุดท้ายค่ะ ปึ๊บ สิบห้าค่ะ ท่าที่สามนะคะ squat บวกกับ side kick หรือว่า front kick ก็ได้ค่ะมาต่อกันด้วยท่าที่สี่นะคะเป็นการทำท่า sumo squat บวกกับ pulses นะคะ ขากางออกกว้างๆนะคะแล้วก็ pulse one two นับหนึ่งค่ะ สองค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลงลึกได้ลงค่ะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่และสุดท้ายค่ะ สิบห้าค่ะ กระชับกล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะคะและน่องจะได้สวยๆค่ะใครที่มีปัญหาขาใหญ่ขาเบียดขาชิด จัดท่านี้หลายๆครั้งหน่อยแต่ก็อย่าลืมไม่ฝืนและไม่กดดันตัวเองค่ะไปต่อกันด้วยท่าที่ห้าค่ะเพื่อนๆจะเป็นการทำท่า sumo squat บวกกับ side bend นะคะซ้ายขวาอย่างนี้นับเป็นหนึ่งครั้งเนาะ กางขากว้างๆค่ะ แม่หน้าท้องไว้แล้วก็หย่อนตัวลง นับหนึ่งค่ะ ขึ้นมาฮึบ นับสองค่ะ นับสามค่ะ สี่ ซ้ายขวาก่อนได้หมดนะคะเอาที่สบายใจเลย ห้านะคะ หกค่ะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ สิบค่ะ สุดยอดเลย สิบเอ็ดค่ะ สิบสอง ไหวแค่ไหนทำแค่นั้นนะคะ สิบสาม ซ้ายขวา สิบสี่สุดท้ายนะคะ ขวาซ้าย ฮึบ โอ้โห สุดยอดท่าสุดท้ายของท่ายืนนะคะจะเป็นการทำท่า side lunge บวกกับ toe touch ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำสิบห้าครั้งหนึ่งรอบค่ะ ตัวป่วนเริ่มมากันแล้ว ฮึบ นับหนึ่งฮึบ ขึ้นมา ฮึบนับสอง นับสาม ฮึบ นับสี่ นับห้า นับหกค่ะ นับเจ็ด นับแปด นับเก้าสุดยอด นับสิบ เมื่อยต้นขามากๆสิบเอ็ด สิบสอง สะโพกได้ทำงานด้วยหน้าท้องได้ทำงานไปด้วยสิบสาม สิบสี่และสุดท้ายค่ะ ปึ๊บ สิบห้าค่ะ side lunge with toe touch ค่ะ มาต่อกันด้วยท่าที่เจ็ดเลยค่ะเพื่อนๆเป็นการทำท่า high plank กับ hip twist นะคะซ้ายขวาได้เป็นครั้งทำทั้งหมดสิบห้าครั้งหนึ่งรอบเหมือนกันค่ะ ขอพื้นที่หน่อย เสร็จท่าดีๆนะคะ เสร็จแล้วบิดซ้ายขวาค่ะนับเป็นหนึ่ง นับเป็นสองดูเหงื่อที่เข่าสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจิกปลายเท้าไว้ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และ ฮึบ สิบห้าค่ะ เข่าลงค่ะ ยืด มาต่อด้วยท่าที่แปดนะคะเป็นการทำท่า high plank บวกกับ reach out นะคะซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำสิบห้าครั้งหนึ่งรอบเหมือนกันค่ะ มาต่อกันด้วยท่าที่แปดนะคะ high plank บวกกับ reach out แบบนี้นะคะซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำสิบห้าครั้งหนึ่งรอบค่ะ ขอพื้นที่หน่อย อ่ะเซตท่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ยอมหนี ห้า หก เจ็ด แปด เก่งหน้าท้องไว้เยอะๆเก้า สิบ ก้นไม่โด่งจนเกินไปนะคะสิบเอ็ด และหลังก็ไม่อ่อนจนเกินไปด้วยค่ะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสุดท้ายค่ะ สิบห้าค่ะ เข่าลงค่ะ ยืดค่ะ นี่คือท่าที่แปดของการออกกำลังกาย ในไลฟ์เมื่อเช้านี้นะคะ สาวสูงวัยทำอีกหนึ่งรอบ ในคลิปนี้บอกได้เลยว่า เหงื่อออกเหมือนเดิม <laughs> ไปต่อกันด้วยท่าที่เก้าเลยนะคะ จะเป็นการนำท่า High Plank บวกกับ Shoulder Tap นะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำสิบห้าครั้ง หนึ่งรอบเหมือนกันค่ะ สิบท่านะคะ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ยอมลง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสุดท้ายค่ะปึ๊บ สิบห้าค่ะ เข้าลงค่ะ ยืดค่ะ ท่าสุดท้าย แพลงบวกกับ side tap นะคะ หรือ side step ก็ได้นะคะ แล้วแต่จะเรียกเนาะ แตะปลายนิ้วเท้านะคะ จิกไปซ้ายที ขวาทีนับเป็นหนึ่งครั้ง สิบห้าครั้ง ท่าสุดท้าย รอบเดียวค่ะ ขอพื้นที่นิดนึง อ่ะหลบหน่อย หลบหน่อย ขึ้น แตะซ้าย แตะขวานับหนึ่ง แตะซ้าย แตะขวานับสอง นับสาม เจ็บ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า มาแค่ทำไม สิบ เจ็บ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ และสุดท้ายค่ะ สิบห้าค่ะ เขาลงแล้วก็ยืด เหงื่อ ท่วมท้นเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกส่วนของร่างกายถูก บริหารนะคะ เหงื่อท่วมท้นเลย นี่เพียงแค่สิบท่าแล้วก็สิบห้าครั้งต่อท่า หนึ่งรอบเท่านั้นเองค่ะ เบิร์นไขมัน ดีมากๆ สุดๆไปเลย อย่าฝืนนะ อย่ากดดันตัวเองด้วย ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็นค่อยไป เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีและ ค่อยๆได้ขึ้นมาเองค่ะเพื่อนๆ สู้ๆค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไป ฝันดีราตรีสวัสดิ์และสวัสดีค่ะ